อะ
มา เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ต้องมีหยังยุ่งยากเอาแบบง่ายๆเรียบง่ายสำหรับกับแกล้มมื้อนี้นั่นก็คือไก่ต้มน้ำปลาน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาจักบอกกันไอ้
เติมกันพี่น้องเติมกัน พร้อมแล้วก็
กะ
จว
จว
ด
ด
เดี๋ยวเจ้าเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ได้
สิเอาสูตรไทยเลยหรือไทยใดก็เอา
โอเค
เอาแบบรสเด็ดเหมือนเจ้าเลย
แซ่บ
เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาลงตัว
ฮันเดียว
<laughs> เอาลุยเอามาต้มไก่กันก่อนครับใส่กระเทียมรากผักชีลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ซอสหอยลงไป ใส่พะเยชูลงไป ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ใส่ซีอิ๊วดำลงไป บ่ต้องหลายเด้อ คนให้เข้ากันจักหน่อย สำหรับไก่มื้อนี้ข่อยเลือกไก่ผสมนะสายจวดทั้งหลายเพราะว่าขันไก่บ้านมันสิต้มโดนโพดตอนนี้ข่อยใส่เวลาต้มสักชั่วโมงหนึงก็พอเพราะมันเป็นไก่ผสมใส่ไก่ลงไปทั้งโตเลยหงายท้องปังงาง เครื่องในมีก็ใส่ลงไป อันนี้ข้อไก่ก้อยตัดไว้บอกให้ตัดหัวออกมันเอาหัวข้อไก่ออก ปิดฝา มาน้ำจิ้มเอารสเด็ดเลยนะ
รถได้เลยเนาะ มือนี้ค่อย
มื้อนี้ปั้นบ่
ปั่นเด้
บ่ตำบ่
บ่ตำเอาไปตำเจ้าผู้เดียว
ตำข่อยผู้เดียวเนาะ
ฮันเนี้ย
มื้อนี้ปั้น
มือนี้ปั่น
<laughs> เอา
เทกระเทียมพริกการผักชีลงไป
เราลากผักซี่ไปใส่
เอาก็ไปใส่ต้มไก่เจ้าดูดิ
เต้โอ้โอ้มื้อนี้น้ำจิ้มแตงตัวเนี่ย
ฮันเนี้ย
<laughs>
ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป ใส่น้ำมะนาวลงไป ใส่ผงนัวลงไปแล้วแต่ผู้ได้มา
เจ้าเลยไปซ้อนนึงแล้วนะ
ฮะแนว
<laughs>
บัดนี้กระสิดน้ำปลาลงไป
บ่ต้องตวงกาเอา
ก็เอา
สูตรใดของเจ้าวะมื้อนี้ปั้นใส่กันหมดเลยเนี่ย
จักแล้วลูกพาแต่งเนาะเขาก็แต่งน้ำลูกฮะแนว
โอ้มื้อนี้น้ำจิ้มแตง
น้ำจิ้มแต่ง
อ้าวปั้น
ปั่นให้มันนัวเข้ากันรส
โอเค
เทใส่ถ้วย ผักสีป้านะ
ผักซี่ยังมาซอยตอนใหญ่นะ
เอาผักสีเต็งเนาะ
ผักซี่แตง
ฮะแนว
เมื่อไก่มันได้ที่แล้วหน้าตามก็จะออกเป็นแบบนี้ครับ
ว้าวเป็นแต่แซ่บเถอะวะ
โอ้โห ไปเอาไปใส่ถาดใส่จานซิมกันมึง
ฮันเนียว
ปั๊บ ว้า ฮึบ ฮึบ น้ำราดลงไป น้ำจิ้มราดลงไปครับ นี่ แก้ข้าวก่อน มา
อ้าว
ยก มาฟ้าฝนมาแล้วครับ
มา ฟ้าวน้ำฟ้าน้ำฝน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮะ
ครับ
เป็นน้ำใจ
น้ำจิ้มใช้น้ำซุปก็นัวขึ้น
ท่านเนาะ
ก็อีกรสชาติหนึ่ง จะค้ำกันนะ
แซ่บเลยนะ แซ่บอีหลีบ่ได้เบาเล่น นุ่มครับ กลมกลม พริกกระเด็น
ฮ้อน
เจ้าคือรักเฮ็ดแนวกินแซ่บแท้
โอ้พูดละเนาะข่อยซุ่มตัว
ซุ่มบ่ มันน่าเห็นค่อยสเต็กกับเลยเด้อ
นี่ใส่เสื้อแตกซุ่มมือละ
แซ่บบ่ทุกอย่างเนาะ
สรุปแล้วเมนูนี่
แซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจะเจอกับแก้มกับข้าวแต่งแบบใดเดี๋ยวเจอกันมื้อหน้าครับมื้อนี้ลาไปก่อน
สวัสดีจ้า
กับแก้มแต่ง
แซ่บอีหลีเด้
แซ่บอีหลีนั่นแหล้วเนาะ
น้ำจิ้มแกงกระแซ่บเนาะ
เสียใจซุ่มทายบ่ได้กินน้อง
<laughs>